อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1841 การเปลี่ยนแปลง เพียงคำพูดนี้เอ่ยดังกึกก้อง พื้นดินสั่นสะเทือนและปรากฏกำปั้นยักษ์ที่สร้างขึ้นจากพื้นดิน พุ่งทะยานเข้าหาหวังหลิน หวังหลินมีท่าทีเช่นเดิมแต่แววตากระพริบเย็นเยียบ ขณะที่กำปั้นเข้ามาใกล้หวังหลินก็ส่งกำปั้นของตัวเองออกไป ปัง หวังหลินไม่ได้ขยับไปไหนแต่กำปั้นที่ก่อเกิดจากพื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนและพังทลาย เสียงร้องน่ากลัวออกมาจากข้างใน ร่างสีเหลืองเข้มปรากฏขึ้นจากพื้นดิน เขาก้าวเท้าและหนีลงไปใหม่โดยไม่ลังเล มองไกลๆอาจเห็นพื้นหญ้าส่ายไปมาและมีเขาซ่อนตัวข้างใน ขณะเดียวกันคนที่สามที่พยายามดิ้นรนต่อสู้กับเปลวเพลิงได้ส่งเสียงร้องโหยหวนและหยุดลงทันที เปลวเพลิงเข้ากลืนกินเขาในพริบตา จากนั้นก่อตัวเป็นพายุเพลิงและมีร่างแก่นแท้ของหวังหลินก้าวเดินออกมา หนี แววตาหวังหลินเย็นเยียบ เขามองร่างที่พยายามหนีใต้พื้นดินสองเท้าจึงก้าวไปข้างหน้าและเหยียบลงไป ข้าไม่ได้ต้องการฆ่าพวกเจ้าแต่พวกเจ้าแรนหาที่ตายกันเอง หวังหลินพ่นลมหายใจและยกมือที่เหี่ยวแห้งขึ้นมา เขาไม่ได้ไล่ตามแต่กดฝ่ามือลงบนพื้นดิน กลิ่นอายระเบิดขึ้นจากพื้นดินด้านล่าง มือที่เหี่ยวแห้งยกขึ้นไปทำให้พื้นหญ้าเริ่มเหี่ยวแห้งอย่างรวดเร็ว หยดน้ำถูกมือของหวังหลินดูดซับไปทันที การดูดซับนี้รวดเร็วมาก หญ้าสีเขียวรอบหวังหลินเหี่ยวแห้งไปมหาศาล หยดน้ำหลายเส้นสายลอยเข้ามาหาแขนของหวังหลิน หากมองจากด้านบนคงจะเป็นฉากเหตุการณ์อันน่าตกตะลึง ที่หญ้าเบื้องหน้าหวังหลินกำลังแห้งเหี่ยวอย่างรวดเร็ว หยดน้ำเข้าไปในร่างกายและการเหี่ยวแห้งคล้ายกำลังไล่ตามคนที่กำลังหนี เซียนในพื้นดินรู้สึกจิตใจสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่ง เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความตายกำลังไล่ตามมา หากมันสัมผัสถึงตัวเขาได้คงต้องตายแน่นอน ขณะที่ทะยานหนีพื้นหญ้าด้านหลังแห้งเหี่ยวรวดเร็วยิ่งกว่า ถ้ำบางแห่งที่อยู่ใกล้เคียงกำลังได้รับผลกระทบ เซียนที่กำลังหนีถึงกับกัดฟันแน่นและพุ่งเข้าหาถ้ำเหล่านั้น บัดซบทำไมมันถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนั้น แต่ก็แค่คนคนเดียวหากทำให้ทุกคนโกรธเกรี้ยวมันก็จะต้องตาย คนที่หนีกำลังใช้วิชาหลบหนีปฐพีด้วยความเร็วสูงและพุ่งทะยานหาถ้ำเหล่านั้น เมื่อเขาเข้าไปใกล้แววตาพลันกระพริบเย็นเยียบเพราะมีกลิ่นไอทรงพลังระเบิดออกมาจากถ้ำหนึ่งในนั้น ตามมาด้วยชายชราผมขาวก้าวเดินออกมาเช่นกัน จังหวะที่เขาปรากฏตัวกลิ่นอายของเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับต้นได้แผ่กระจาย ชายชราพุ่งเข้าหาคนที่กำลังหนีโดยไม่ลังเลและสะบัดแขน เสียงดังสนั่นกึกก้องและมีคลื่นกระแทกกระจายผ่านพื้นดินเข้าหาเซียนที่กำลังหนี ทำให้เขาหยุดชะงักไปหนึ่งจังหวะและกระเด็นกลับไปอย่างรวดเร็ว ไปซะ เซียนที่กำลังหนีถึงกับกระอักโลหิตและโผล่ขึ้นบนพื้นดิน ตอนที่เขากระเด็นขึ้นมาทุ่งหญ้าแห้งเหี่ยวดูเหมือนปากขนาดยักษ์เข้ามากลืนกินร่างเขา เสี้ยววินาทีนั้นเขาได้ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนร่างกายเหี่ยวแห้งอย่างรวดเร็วสูญเสียน้ำและโลหิตทั้งหมดในร่างกายพร้อมกับวิญญาณดั้งเดิมได้ลอยออกมาทว่ามีควันสีดำเข้าห่อหุ้มรอบวิญญาณเขาและพยายามหนีแต่ถูกหุ่นเชิดเย่ซื่อไล่ตามมาทัน ดวงวิญญาณจึงถูกควันสีดำห่อหุ้มพลางส่งเสียงกรีดร้องและค่อยๆจางหายไป สหายเซียนข้าชื่อจัวจัวคนที่ล่วงเกินเจ้าได้ตายไปแล้วดังนั้นจงสลายวิชาเต่านี้เถอะที่นี่คือจุดต่ำสุดของแคว้นกระทิงสวรรค์และไม่อาจสูญเสียได้ ได้โปรดอย่าทำลายฐานของเหล่าเซียนไร้สำนักในทุ่งยอดนภาชายชราผมขาวปรากฏตัวในท้องฟ้าเขามองหวังหลินไกลๆและคำนับฝ่ามือ หลังเอ่ยออกมาใบหญ้าบนพื้นดินจึงไม่เหี่ยวแห้งอีก หยดน้ำลอยเข้าหาร่างหวังหลินแต่ที่มากขนาดนี้เพราะมาจากเซียนที่ตายไป แต่ยังไม่มากพอให้หวังหลินโคจรรอบที่9ได้เสร็จสิ้นเขายกมือขึ้นมาจากพื้นและมองดูชายชราห่างออกไปไกลจากนั้นมองดูทุ่งหญ้าและขบคิดเซียนไร้สำนักส่วนใหญ่ที่นี่อยู่ใต้ดินช่างน่าประหลาดที่นี่คือส่วนใต้สุดของแคว้น หรือพูดให้ถูกมันคือที่ที่ใกล้กับหัวใจแห่งผืนดิน หลังขบคิดเล็กน้อยหวังหลินก็ไม่พูดอะไรอีกแต่ชำเลืองมองชายชราและจากไป หุ่นเชิดเย่ซื่อถูกเรียกกลับมาอยู่ข้างหวังหลินพร้อมอสูรยุงเขาสะบัดแขนและเก็บมันกลับไป ขณะที่หวังหลินก้าวทะยานออกไประลอกคลื่นดังกึกก้องและผสานเข้ากับโลกเขาใช้วิชาบิดมิติหายไปและออกไปจากทุ่งหญ้าแห่งนี้ จนกระทั่งหวังหลินจากไปแล้วชายชราจึงผ่อนคลาย ร่างเงาหลายร่างโผล่ออกมาจากพื้นดินและมีคนมากกว่า10คนมองทิศทางที่หวังหลินจากไป ผู้อาวุโสฝั่งซ้ายตัดสินใจถูกแล้วคนผู้นี้ไม่ใช่คนที่เราจะไปล่วงเกินได้ หุ่นเชิดของเขาแข็งแกร่งและยังมีอสูรประหลาดอีกตัวเขาเองยังทรงพลังมากคนแบบนี้ไม่ใช่คนไร้สำนักใช่แล้วคนผู้นั้นช่างแน่วแน่และยังสังหารคนของเต่าภูเขาทมิฬไปถึง4คน เขายังโหดเหี้ยมอำมหิตจากภาพลักษณ์ของเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นเซียนมาร ทั้ง4คนของเต่าภูเขาทมิฬคงต้องดูเด่าตัวเองเท่านั้น พวกเขาติดตามอีกฝ่ายไปหลายวัน ตอนนี้ก็ตายไปแล้วก็ปล่อยให้เรื่องมันจบไปเหล่าสหายเซียนกระจายตัวชายชราเอ่ยขึ้นก่อนจะหันตัวจากไป ส่วนหวังหลินหลังจากใช้วิชาบิดมิติไปครั้งที่สองจึงปรากฏตัวในเทือกเขา ตามแผนที่ของยานหลวนเขาห่างจากทะเลอยู่3 เดือนแคว้นกระทิงสวรรค์กว้างใหญ่เกินไป หวังหลินเรียกอสูรยุงขึ้นมานั่งบนหลังและท่องทะยานไปทางทิศตะวันออกอสูรยุงรวดเร็วมากที่บริเวณนี้ใกล้กับแคว้นมันเขียวดังนั้นจึงไม่มีเซียนอยู่แถวนี้มากนัก หวังหลินไม่รู้เรื่องแคว้นมันเขียวอะไรนัก แต่คางเหรินมีความหวาดกลัวต่อแคว้นนี้ราวกับทุกคนที่มาจากที่นี่ล้วนน่ากลัว เวลา10 วันผ่านไปในพริบตาหวังหลินเดินทางเจอเซียนบางส่วนแต่พวกนั้นก็ไม่พูดคุยกับคนอื่นและแค่ผ่านไป แม้จะส่งสัมผัสวิญญาณออกมาแต่พอเห็นรูปลักษณ์ของหวังหลินจึงลังเลเล็กน้อยและจากไป หลังจากผ่านมา10 วันหวังหลินจึงใช้วิชาบิดมิติเป็นรอบที่3และหายตัวไปจากเทือกเขาแห่งนี้ ทิศตะวันออกของแคว้นช่างกว้างใหญ่ และมีทะเลขั้นกลางระหว่างแคว้นกระทิงสวรรค์และแคว้นมันเขียวซึ่งถูกเรียกว่าทะเลโอสถ ลือกันว่าทะเลแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากยาที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ทว่าข่าวลือดูเหมือนเกินจริงมากไป เพราะยาแบบไหนกันถึงสามารถสร้างเป็นทะเลขนาดนี้ขึ้นมาได้ ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้แต่ข่าวลือก็ถูกส่งต่อมากันเป็นทอดๆ ทะเลโอสถนั้นกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตและมีคลื่นโหมกระหน่ำ แม้จะเป็นทะเลภายในแคว้นแต่สายลมและคลื่นก็ยังรุนแรง แต่เพราะที่แห่งนี้เป็นแนวเขตระหว่างแคว้นกระทิงสวรรค์และแคว้นมันเขียว เหล่าเซียนจึงค่อนข้างวุ่นวาย มีก้อนเมฆสีดำปกคลุมท้องฟ้าพร้อมกับเสียงดังลั่นและสายฝนที่ตกลงมาผสมเข้ากับท้องทะเล ด้านล่างก้อนเมฆมีระลอกคลื่นปรากฏขึ้นในสายฝน หวังหลินก้าวเดินออกมาจากระลอกคลื่นและยืนอยู่เหนือทะเล พอมองทะเลด้านล่างดวงตาแห้งเหี่ยวของหวังหลินจึงเป็นประกายเจิดจ้า เขาเหลือการโคจรอีกเพียงครึ่งทางก็จะทำให้แก่นแท้วารีสมบูรณ์ หวังหลินไม่ได้ต้องการมากนัก เพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นทว่าการได้มันมาในช่วงสั้นๆมีเพียงวิธีเดียวที่เขาคิดออกคือการควบแน่นจากทะเลกว้างใหญ่ แต่เขาจะควบแน่นสำเร็จหรือไม่ก็ยังไม่รู้ หวังหลินพาร่างตัวเองจมลงไปในทะเล ผ่านไปไม่รู้นานแค่ไหนจึงปรากฏพื้นทะเลขึ้นด้านล่าง ปะการังหลากสีและสาหร่ายมากมายปกคลุมพื้นทะเล ทั้งยังมีปลาและกุ้งแหวกว่ายอยู่นับไม่ถ้วน หวังหลินนั่งหลับตาอยู่ภายในดงสาหร่าย เขาวางมือไว้บนเข่าและสร้างผนึก น้ำทะเลรอบตัวเขาสั่นเทาระลอกคลื่นที่มองไม่เห็นแผ่กระจายออกไปทุกทิศทาง หวังหลินพึมพำ แก่นแท้วารีรวมตัว ท้องทะเลเริ่มพรั่งพรูและเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องออกไป ตอนนี้ร่างกายหวังหลินไม่เปล่งกลิ่นไออันใดราวกับผสานเข้ากับทะเลโอสถไปแล้ว เขากลายเป็นส่วนหนึ่งกับทะเลจนแทบไม่อาจแยกความแตกต่างได้ ขณะที่ทะเลโอสถสั่นเทาและเดือดพล่าน มันได้ทำให้เซียนไร้สำนักจากสองแคว้นเกิดความสนใจ ทว่าความดุเดือดเกิดขึ้นภายในทะเลจึงไม่มีใครลงไปดู ทั่วทั้งทะเลถูกห่อหุ้มด้วยเขตอาคมอีกหนึ่งชั้น ซึ่งเขตอาคมนี้ลึกลับจนแม้แต่หวังหลินก็ไม่สามารถตรวจจับได้ตอนที่เข้าไป ตอนที่เขากำลังดูดซับทะเลโอสถจึงสังเกตมันได้เลือนราง เขตอาคมชั้นนี้ทำให้คนเข้าไปข้างในได้แต่ไม่สามารถออกมาได้ ดังนั้นจึงเป็นการผนึกทะเลโอสถอย่างสมบูรณ์ ขณะที่หวังหลินดูดซับแก่นแท้วารี เสียงกรีดร้องโหยหวนหลายจุดดังออกมาจากในทะเล เหล่าเซียนไร้สำนักจากแคว้นกระทิงสวรรค์กำลังถูกเซียนที่มีเพลิงสีเขียวน่ากลัวตามล่าสังหาร ในทะเลโอสรสมักจะมีเซียนเช่นนี้จำนวนมาก ตอนที่ 1842 เซียนจากแคว้นมันเขียว เหล่าถ้ำในทะเลลึกนั้นได้ถูกกลุ่มเซียนชุดเขียวเข้าทำลายและแข่นฆ่าผู้คนข้างในอย่างโหดเหี้ยม ใครที่พยายามหนีจะถูกไล่ล่าจนกว่าเป้าหมายจะสิ้นชีพ เนื่องจากทั้งทะเลโอสถได้ถูกผนึกจึงมีเซียนชุดเขียวอยู่มากมาย และการหนีรอดไปนับว่าเป็นเรื่องยาก การแข่นฆ่าดังสนั่นไปพร้อมกับเสียงคำรามในทะเลโอสถ กลิ่นคาวเลือดค่อยๆกระจายออกมาดึงความสนใจของอสูรดุร้ายในทะเล นี่คือการสังหารหมู่ของเซียนที่มีระดับบ่มเพาะไม่เท่ากัน เหล่าเซียนชุดเขียวมีระดับบ่มเพาะสูงกว่าและทำตามคำสั่งอย่างเข้มงวด ให้ล้างบางเหล่าเซียนแคว้นกระทิงสวรรค์ที่อยู่ในทะเลโอสถทั้งหมด อีกด้านหนึ่งใกล้แคว้นมันเขียวมีธงสามผืนจมเข้าไปในทะเล เหล่าเซียนใต้ผืนธงมีอยู่หลายพันคนและทั้งหมดต่างก็มองไปเบื้องหน้าด้วยสายตาเย็นเยียบ ใจกลางเหล่าเซียนมีคนสามคนที่ไม่ได้สวมชุดสีเขียวแต่กลับเป็นสีขาว ทั้งสามเป็นสองบุรุษและหนึ่งสตรีพวกเขาดูอ่อนเยาว์และมีอายุราว30 ปี ทางด้านหญิงสาวดูงดงามมากนางก้มศีรษะลงมามองดูเข็มทิศในมือ ท่ามกลางทั้งสามคนมีชายหนุ่มใบหน้าละเอียดดุจหินหยกสีขาวเขาขบคิดและเอ่ยขึ้นพี่ใหญ่เฉียนน้องหญิงเจ้าการสังหารในทะเลโอสถได้ผ่านมา7 วันแล้ว หากเราไม่เร่งรีบข้ากลัวว่าจะทำตามคำสั่งของบรรพชนไม่เสร็จชายหนุ่มอีกคนหน้าตาดูธรรมดาแต่เผยสายตาดุร้ายออกมาหลังจากได้ยินที่ชายหนุ่มอีกคนพูดจึงตอบกลับไป อย่างมากการแข่งข้านี้ก็อยู่ได้อีก4 วันเซียนแคว้นกระทิงสวรรค์ในทะเลโอสถจะตายทั้งหมดทะเลโอสถเป็นประตูให้แคว้นมันเขียวเข้าสู่แคว้นกระทิงสวรรค์ที่นี่มีเซียนทรงพลังหลายคน ดังนั้นการจะจัดการด้วยความรวดเร็วถือว่าเป็นเรื่องยาก แต่คงเป็นไปตามที่พี่ใหญ่เฉียนพูดเอาไว้อีก4 วันก็น่าจะเพียงพอนางยิ้มพลางทัดผมไปด้านหลังหู พี่ใหญ่ดูเข็มทิศสิ ขณะที่นางเอ่ยขึ้นเข็มทิศในมือขวาส่องประกายแผนที่ทั่วทั้งทะเลโอสถปรากฏขึ้นมา มีจุดสีเขียวหลายพันจุดตลอดทั่วทั้งแผนที่และจุดพวกนั้นกำลังเคลื่อนที่อย่างช้าๆนอกจากจุดสีเขียวแล้วยังมีจุดสีขาวจำนวนมากจุดสีขาวเสมือนเปลวเทียนที่สามารถดับได้ทุกเวลาเพียงแค่พูดคุยกันชั่วครู่จุดสีขาวก็หายไปหลายร้อยจุดและถูกจุดสีเขียวกลืนกินแสงสีขาวมีขนาดที่แตกต่างกันทั้งยังมี3จุดที่ส่องสว่างกว่าจุดอื่นๆเซียนที่แข็งแกร่งที่สุดในทะเลโอสถอยู่ในขั้นวิบากดับสูญระดับกลาง เหล่าบรรพชนได้ส่งผู้ส่งสารมันเขียวออกไปต่อกรแล้วดังนั้นเราไม่ต้องกังวลนางเอ่ยขึ้น นอกจากแสงที่สว่างที่สุด3จุดยังมีแสงที่สว่างน้อยกว่าแต่ก็ยังมากกว่าคนอื่นอีก10จุดพวกเขาถูกจุดสีเขียวล้อมรอบและกำลังเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด นอกจากเซียนไร้สำนัก3คนนั่นยังมีอีก9คนที่มีระดับด้อยกว่าราวๆด่านวิบากแก่นแท้ที่ 7-8 พวกมันคือเป้าหมายของเรา3คน ตราบใดที่เราสังหารพวกมันได้เซียนที่เหลือในทะเลโอสถไม่ถือว่าเป็นปัญหาอีก กระนั้นด้วยของสิ่งนี้แค่4 วันก็น่าจะพอให้สังหารได้ทั้งหมด นางยิ้มและยกแขนซ้ายขึ้นมาสะบัดหยดของเหลวสีดำปรากฏขึ้นในฝ่ามือ มันเป็นผลึกใสสีดำและเปล่งแสงประหลาดกลิ่นอายแก่นแท้วารีจำนวนมหาศาลโผล่ออกมาจากหยดนี้ ด้วยสมบัติจากสำนักมารพิษหยดน้ำหมื่นหลอง ท่านคิดว่าเหล่าเซียนในทะเลโอสถจะมีที่ยืนได้หรือไม่พี่ใหญ่นางมองไปยังสองหนุ่มชายหนุ่มใบหน้าละเอียดดุจหินหยกพลันยิ้มและเอ่ยขึ้น เราไม่ควรประมาทในเมื่อสามสำนักของเรารวมกำลังกันแล้ว เราไม่อาจปล่อยให้แคว้นกระทิงสวรรค์สังเกตความผิดปกติได้สามบรรพชนได้เริ่มใช้วิชาขัดขวางการทำนายแล้ว เราต้องไล่สังหารเซียนแคว้นกระทิงสวรรค์ในทะเลโอสถและหลอมพวกมันกลับเป็นเม็ดยาสวรรค์ จากนั้นใช้เม็ดยาเพื่อเปิดม่านพลังรอบแคว้นกระทิงสวรรค์ ไม่มีใครในสามคนนั้นเห็นว่าบนแผนที่เข็มทิศในมือนางมีแสงสีขาวธรรมดาอยู่ไม่ไกลจากแคว้นกระทิงสวรรค์ จุดสีขาวนี้คือจุดที่หวังหลินอยู่จุดสีเขียวมักจะผ่านไปแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาเลย หวังหลินกำลังนั่งอยู่ในส่วนลึกของท้องทะเลด้วยความสงบนิ่งแต่ร่างกายผสานเข้ากับทะเล เขาควบแน่นสายน้ำที่เข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆเพื่อสร้างแก่นแท้วารีเข้าหล่อเลี้ยง ทว่าการควบแน่นแก่นแท้วารีจากน้ำทะเลนับว่าเป็นเรื่องยากยิ่ง บางทีหากเขาควบแน่นทั้งทะเลให้กลายเป็นหยดน้ำเขาอาจจะสามารถสร้างแก่นแท้วารีขึ้นมาได้แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหวังหลินก็ต้องลองดู สัมผัสวิญญาณหวังหลินผสานกับทะเล ดังนั้นจึงสังเกตการสังหารที่เกิดขึ้นในทะเลโอสถได้ทั่วทั้งทะเลโอสถตกอยู่ในต่อสู้ฆ่าฟันพริบตาเดียวหนึ่งวันผ่านไปช่วงระหว่างวันนี้มีเซียนชุดเขียวหลายสิบกลุ่มทะยานอยู่เหนือวังหลิน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นวังหลินด้านล่างได้เลย หลังจากผ่านวันนี้ไปทะเลโอสถได้หดตัวลง100 ฟุตราวกับน้ำได้หายไปในอากาศว่างเปล่า สิ่งนี้ค่อยๆทำให้เหล่าเซียนเกิดความสนใจ แต่เนื่องจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นจึงไม่มีใครให้ความสนใจมากนักคนทั้งสามใต้ผืนธงของฝั่งแคว้นมันเขียวก็เช่นเดียวกันสตรีงดงามมองเข็มทิศในมือและเอ่ยขึ้น ตะวันออกเฉียงเหนือห่างออกไป 390,000 ลี้ทหารมันเขียวหนึ่งขบวนไป เซียนหลายสิบคนพลันเคลื่อนย้ายเข้าสู่แม่น้ำและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาไม่สามารถใช้บิดมิติได้แต่แคว้นมันเขียวเตรียมการมาอย่างดี ไม่เพียงแต่ผนึกเขตอาคมในทะเลเมคา แต่ยังทำให้เหล่าเซียนแคว้นมันเขียวสามารถผสานเข้ากับทะเลเพื่อเคลื่อนร่างได้ ตะวันออกเฉียงใต้ห่างออกไปเกือบ2 ล้านลี้ทหารมันเขียว5ขบวนไป หลังจากนางเอ่ยขึ้นเหล่าเซียนนับร้อยก้าวทะยานและหายวับคำสั่งส่งต่อจากนางโดยอ้างอิงจากข้อมูลบนแผนที่เข็มทิศในมือพวกเขาจึงกวาดล้างจุดสีขาวที่กำลังต่อต้านไปได้หลายจุดพี่ใหญ่เฉียนพี่ใหญ่เจ้าตอนนี้ขึ้นอยู่กับพวกท่านแล้วใน9คนมีตายไป4และเหลืออยู่5 2ในนั้นกระจายตัวออกไปและไม่มีอะไรให้กังวลแต่มี3คนกำลังรวมกลุ่มกัน3คนนี้อาจเป็นสหายกันและร่วมมือกันเป็นอย่างดีข้าอยากขอให้พี่ใหญ่ทั้งสองเข้าไปสังหารทั้ง3คนนั่น บนเข็มทิศในมือมีจุดสีขาว3จุดที่ใหญ่กว่าจุดอื่นๆกำลังเคลื่อนไหวเข้าหาแคว้นกระทิงสวรรค์ จุดสีเขียวที่เข้าไปใกล้จะมอดดับไปทีละดวงแสดงถึงการเสียชีวิตของเซียนแคว้นมันเขียวชายหนุ่มใบหน้าละเอียดดุจหินหยกพลันยิ้มและยกแขนขวาขึ้นมาปรากฏพัดในมือเขาตบไปบนมือซ้ายพลางมองชายหนุ่มแซ่เฉียนตรงหน้าพี่ใหญ่เฉียนน้องชายอยากตามไปดูวิชาเต๋าสุดยอดมารแห่งสำนักเต๋ามารเซียนแซ่เฉียนเผยท่าทีอันตรายเขาก้าวเข้าสู่ค่ายกลและหายไปอย่างไร้ร่องรอยชายหนุ่มอีกคนส่ายศีรษะและติดตามไป หลังจากทั้งสองจากไปสตรีผู้มีเหล่าเซียนนับพันรายล้อมกลับขมวดคิ้วและมองเข็มทิศในมือ นางกำลังงุนงงกับเรื่องบางอย่างประหลาดนักทำไมน้ำในทะเลโอสถถึงได้ลดลงมากขนาดนี้ในวันเดียวนางกวาดสายตาไปทั้งจุดสีขาวทั้งหมดรวมถึงจุดที่เป็นตัวแทนของหวังหลินทว่าจุดสีขาวที่เป็นตัวแทนของหวังหลินกลับธรรมดาเกินไปและไม่ได้ทำให้นางสนใจ นางขบคิดก่อนจะเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ พยายามส่งทหารออกไปร่วมมือกวาดล้างเซียนไร้สำนักที่เหลือของแคว้นกระทิงสวรรค์ การฆ่าสังหารมีไม่จบไม่สิ้นและหวังหลินก็ไม่สนใจเรื่องทั้งหมดนี้เขาใช้สมาธิดูดซับน้ำทะเลอย่างต่อเนื่องดุจหลุมดำที่ควบแน่นให้กลายเป็นแก่นแท้วารี อย่างไรก็ตามการควบแน่นแก่นแท้วารีนับว่ายากเกินไปแม้น้ำทะเลจะหายไป100 ฟุตก็ไม่มากพอเช่นนั้นก็ดูดซับเพิ่มอีก หวังหลินลืมตาและเฝ้าดูเซียนชุดเขียวกลุ่มหนึ่งทะยานผ่านไปเขาขมวดคิ้ว ต่อมาหวังหลินถอนสายตาและหลับตาดูดซับน้ำมากขึ้นไปอีกผ่านไป1วันระดับน้ำทะเลลดลงไปจนกระทั่งมากเกินกว่า800ฟุต บนพื้นดินตอนนี้บางส่วนได้เห็นแนวปะการังไปแล้ว แม้แต่เซียนจำนวนมากที่กำลังแข่นฆ่าก็ไม่อาจเมินเฉยเรื่องนี้ได้แล้วแต่พวกเขาก็คิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำทะเลหายไปไหนหมด หรือว่ามีคนกำลังใช้วิชาทรงพลังเซียนชุดเขียวในทะเลโอสถไม่สามารถสงบจิตใจได้อีกตอนนี้ตรงกันทะเลซึ่งห่างจากหวังหลินอยู่ไกลๆมีคน3คนกำลังวิ่งหนี2ใน3บาดเจ็บสาหัสแต่คนสุดท้ายไม่ยอมทิ้งเพื่อหนีไปคนเดียวพยัคฆ์ขาวหนีไปวิหกศักดิ์สิทธิ์และข้าบาดเจ็บสาหัสการมากับเราก็เหมือนลากเจ้าลงนรกไปด้วยข้าไม่คิดว่าจะมาเจอความตายที่นี่หลังจากเราออกมาจากสำนักเจ็ดเต๋าและบ่มเพาะอย่างสงบมาตลอดพยัคฆ์ขาวหนีไปสิ